เกลียดพูดละ
เจ๊ไปดูผมยิงตัวยิงตัวกี่ตัว
สี่ตัวหัวไปสาม อะไร หกตัวนะให้หัวไปห้า
เจ๊ ไอ้นั่นไปไหนแล้วอ่ะเจ็ดทีอ่ะ
จะให้เจ้ช่วยอ่ะดิโอ
อะไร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 กูให้ช่วยช่วยอะไรกูถามว่าเจ็ดทีไปไหนแล้วคนนั้นเป็นอะไรร้อน
ให้เจ้ช่วยเลยอะไร
กูไม่ได้กูไม่ได้เด็กปัญญาอ่อนแบบมึงไอ้ควายเดี๋ยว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 กวนตีนมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์อยู่ที่ไหนกูไปเล่นถึงที่นะ คนนั้นน่ะไอ้ที่ที่ที่เมื่อวานที่ใส่หน้าหมา
หัวร้อนจนเท่านี้
มันกวนตีนนะเจ๊ไอ้ไอ้น้อนเนี่ยเดี๋ยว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 ผมรู้บ้านแม่งเมื่อไหร่แม่งโดนผมแน่ผมไปแน่แหละ
จนขนาดนี้อ่ะ
กูตอนแรกกูบอกอะไรกูบอกว่าเจ๊เจ็ดทีไปไหนมึงบอกว่าอะไรจะฟ้องเจ๊ฟ้องคุยอะไรกูฟ้องอะไรไหนมึงพูดดิ
ฟ้องที่ไหน
มึงพูดมึงพูดไหนบอกฟ้องเลยฟ้องเจ๊เลยเอาดิให้เจ๊ช่วยเลยเอาดิ ก็มันกวนตีนน่ะก็ผมผมไม่ได้ฟ้องผมแค่ถามว่าเจ็ดทีเจ็ดทีเป็นไหนใช่ไหมเจ็ดทีคนนั้นน่ะที่ใส่หน้าหมามันบอกว่าผมฟ้องเจ๊เอาปะ
หมดละหมดละ
โง่คุยอะไรมึงเป็นคนพูดกูกูได้ยินเต็มสองหู ในไหนในเฟซอะ
อะไรครับลุง อากาศมันร้อน
มีเลย
มันร้อน
ไม่เห็นมีเลย stream อะ เจ๊ stream มาไหน ใช้อันนี้ดิ ใช้แอปอันนี้ดิ อะไรวะเดี๋ยวผมส่งให้